ดีค่ะ วันนี้หนูจะมาสอนวิธีคูณให้ไวขึ้นนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราจะเอาหกนะคะ มาคูณสองนะคะ ได้สิบสองนะคะ ใส่สองนะคะ ทดหนึ่งนะคะ แล้วเราก็จะเอาหกบวกหนึ่งนะคะ ได้เจ็ดนะคะ เรามาใส่ตรงนี้นะคะ ข้อนี้ก็จะตอบเจ็ดสิบสองนะคะ ข้อต่อไปนะคะเจ็ดคูณสี่นะคะ ได้ยี่สิบแปดนะคะ ใส่แปดนะคะ ทดสองนะคะ แล้วเราก็จะเอาเจ็ดบวกสองนะคะ ได้เก้านะคะ ข้อนี้ก็จะตอบเก้าสิบแปดนะคะ ข้อต่อไปนะคะแปดคูณห้านะคะ ได้สี่สิบนะคะ ใส่ศูนย์นะคะ ทดสี่นะคะ ได้สิบสองนะคะ ใส่สิบสองตรงนี้เลยนะคะ ข้อนี้ก็จะตอบหนึ่ง หนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะเอาเก้าคูณหกนะคะ ได้ห้าสิบสี่นะคะ ใส่สี่นะคะ ทดห้านะคะ แล้วเราก็จะเอามาบวก เก้านะคะ บวกห้านะคะ เท่ากับสิบสี่นะคะ ข้อนี้ก็จะตอบหนึ่งร้อยสิบสี่นะคะ ข้อต่อไปนะคะ ห้าคูณเจ็ดนะคะ ได้สามสิบห้านะคะ ใส่ห้านะ นะคะ ทดสามนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วเราก็จะเอามาบวกกันนะคะ ได้แปดนะคะ ข้อนี้ก็จะตอบแปดสิบห้านะคะ ข้อต่อไปนะคะหกคูณแปดนะคะ ได้สิบแปดนะคะ ใส่แปดนะคะ ทดสี่นะคะ แล้วเราก็จะเอามาบวกกันนะคะ ได้สิบนะคะ ข้อนี้ก็จะตอบหนึ่งร้อยแปดนะคะ ข้อต่อไปนะคะ สี่คูณเก้านะคะ ได้ สามสิบหกนะคะ ใส่หกนะคะ ทดสามนะคะ แล้วเราก็จะเอาสี่บวกสามนะคะ ได้เจ็ดนะคะ ข้อนี้ก็จะตอบเจ็ดสิบหกนะคะ เพื่อนๆก็สามารถเอาวิธีนี้ไปลอง ใช้ดูได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้กับช่องติวเตอร์ตัวน้อย พาเรียนพาเที่ยวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ